โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็แบบ เอ่มแบบเพิ่งโฆษณาเสร็จนะครับ อันนี้ก็ P P สองแล้วนะครับ มา กดเพย์เลย โอ้โห อ่า เราอยู่ในบ้านนี้กันอยู่นะครับ อ่า <coughs> เดินไปเดินไป โอ้ what the fuck what the fuck what the เกือบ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  <gasps> เห็นต่อหน้าต่อตากูเลยเว้ย อืมเอออะไรอะไรอะไร รูปภาพ รูปภาพมันดูสยองยังไงก็ไม่รู้อ่ะ <coughs> เอาเอาค้างค้างเออได้ละ ตู้อะไร อืมใคร อ้ายกูตาย กูตกใจหมด ตาย โอ้ว้าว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  <coughs> ดูซิกแซกหน่อยซิกแซกหน่อย <coughs> มันตามมาโอ้ มันตามมา มันตามมา โอเค มันเลิกตาม มันเลิกตาม มันเลิกตามแล้วมันเลิกตาม มันเลิกตามจริงไหมเนี่ย อืม ห้ามไปทางนั้นดีกว่า ทางนี้อุ้ย มันเจอตัวกูแล้ว มันเจอกูแล้ว มา มันต้องหาออกจากที่นี่นะ เปิดประตูห้องน้ำ ปิดด้วยปิดด้วยเดี๋ยวมันเห็น ห้องน้ำ <coughs> ไม่มีอะไรเลย เปิดประตูนี้มองหัน มองซ้ายมองขวาไม่มีอะไร แต่เดินตรงไปเจอทุกทีเลย อือหือ <coughs> อุ้ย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 เกือบเกือบ โอ้โห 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 มะพร้าวส้มโอชาโยโหฮิว มันจะ มันจะจับ มันจะจับ หักคอจิ้มน้ำพริกกินหรือหรือเปล่าวะเนี่ย โดนตีแล้วหนึ่งครั้งอันนี้เอาไว้ตีเหรอ อันนี้เอาไว้ตี ต้นไม้อะไรอ่ะ เฮ้ยเพิ่งเขียนนะเนี่ย ปิดประตูปิดประตู ปึ๊บ <coughs> ไหนดูดิกล่องไม่มีอะไร เก้าอี้อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไร <coughs> ไหนตู้นี้มีอะไรวะ ไม่แม่เออ โอเคอันนี้ห้องน้ำใช่ไหม อันนี้ก็ห้องน้ำโอ้โหมันนี่ทำมาสองประตูเลยเหรอเนี่ย อืมเอาประตูนี้ปิด หลอนชะมัดเลย <coughs> มีทีวีเก้า มีทีวีด้วย เอ้ยก็มีกล่องมีกล่องกล่องให้เปิด ไม่มีอะไรเหมือนเดิม ไม่มีอะไรทุกอย่างเลยบ้านเนี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเห็นต่อหน้าต่อตาเลยทุกคน <coughs> แอบในตู้ดีกว่า ฮึบ ปิด รอดู อืมเมื่อไหร่มันจะมาวะ รอนะครับ อืมอืมอืมได้ยินเสียง ได้ยินเสียงฝีเท้า <coughs> เว้ยเว้ยเว้ย ว้าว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 วิ่งหนีสิครับจะรออะไร เปิดประตูแม่ ห้องเก็บกัน นี่กูตายอีกแล้วเหรอ <coughs> โอ้ โฆษณาอีก หรอ นี่กูตายอีกแล้ว ต้องหาใหม่หมดเลยอ่ะโอ้โห ของก็ไม่มีอีก ต้องหาของใหม่ <coughs> ตรงนี้ก็มาแล้ว โอ้โอ้โอ้เริ่มครั้งแรกที่เจอเลยเหรอเนี่ย ต้องวิ่งหนีอีกแล้วคนสร้างเกมนี่ก็ไม่วิ่งเลยตอนหาเจอ โอ้โหไม่มีปุ่มวิ่งเลยเว้ยเกมเนี่ย <coughs> โอ้โหแขนกินด้วย เกือบตาย <coughs> หัวไปโอ้ว้าวว้าวว้าว ว้าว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  โอ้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  โอ้ค้างค้าง มันจะตามมากูอีกไหมเนี่ยโอ้โหตามมาอีกโอ้โหวิ่งไวชะมัด อำเภอ รูปอะไรเนี่ยมันนกฟลามิงโก้ บ้านหลังนี้เนี่ยมันแบบ เขาวงกตหรือไงเนี่ย อันนี้ก็ไม่มี อะไรก็ไม่มีหมดเลยปิดประตูก่อน อันนี้ เก็บใหม่ นี่เอาไว้ทำอะไร นั้นเอาไว้ทำอะไร <coughs> ไขประตูหรือไง สำหรับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับเจ็ดนาที บายบาย